ชีวิตอย่าไปคิดอะไรมากจนเกินไป เราจากไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะหิ้วจะหอบอะไรไปได้ ชีวิตที่เรามีมันก็มีเท่าที่มี มีเท่าที่เป็น มีเท่าที่เห็นนี่แหละ เราไม่ต้องไปดิ้นรนจนเราลืมไปว่าความสุขมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครรู้ว่าเวลาของเรามันเหลืออีกแค่ไหน มันจะเหลืออีกสักเท่าไหร่ เราอย่าไปมัวเร่งสร้าง เร่งสะสมจนเราลืมหยุดที่จะหาความสุขที่มันอยู่ตรงหน้าเรา บางคนไม่ทันได้ใช้ชีวิตด้วยซ้ำเขาก็จากไปแล้ว สิ่งที่แน่นอนมันก็คือความไม่แน่นอน สุขบ้างทุกข์บ้างมันเป็นธรรมดาของชีวิต สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าคือการมองหาความสุขเล็กๆน้อยๆระหว่างทางที่เราเดินไป แล้วเก็บเกี่ยวมันเอามาให้เต็มหัวใจ วันนี้ที่เรามีเนี่ยคือของขวัญชิ้นสำคัญ ดังนั้นจงใช้มันอย่างมีความหมาย รักสิ่งที่คุณมีตอนนี้ และยิ้มให้กับชีวิตที่คุณได้ใช้ในแบบของตัวเอง ก่อนนอนลองนึกดูนะว่าวันนี้เราได้สร้างความดีอะไรบ้าง และอย่าลืมขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจในเช้าวันใหม่ เพราะมันหมายถึงโอกาสที่เราจะได้สร้างให้กับตัวเองแล้วก็คนที่เรารัก